ต้องปลุกเพื่อนก่อนนะฮะ ออกกำลังกาย เฮ้ย นายแคมป์ <laughs> ตื่นได้แล้ว เราต้องไปออกกำลังกายกันนะ นายรู้ใช่ไหมว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเราได้ออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยนะฮะ หมุนครับผม ออกกำลังกายครับ วู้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 นะครับ ต่อไปก็เป็นการยืดยืดขานะครับแบบนี้นะครับ ยืดขาผมไปครับ ทำให้การยืดเส้นยืดสายนั้นดีขึ้นนะผม ไปครับ วู้ วู้เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจมน้ำขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเรื่องของเราในวันนี้นะฮะนั่นก็คือไป ล่า แร็พเตอร์สปาลากาแตปนะฮะไปครับผม ออกแต่เช้านะตอนนี้ผมเรียกว่าผมพร้อมมากๆไม่มีอะไรจะพร้อมไปกว่านี้แล้วนะครับ พร้อมจริงๆเนี่ยพร้อมที่จะตาย <laughs> ผมว่านะถ้าค่ายตัวใหญ่ตัวนั้นน่ะ ไม่น่าจะได้ขนเยอะว่ะ เอาไงดีวะโอ้แต่มันยากอ่ะ มันยากมาก คือมันจะหนีไม่ทันอ่ะประเด็นอ่ะมันจะต้องแบบว่าเหวี่ยงโอ้โหอย่าพึ่งเลย เคยเคยมีประสบการณ์แบบว่าเหวี่ยงที่ล็อกขาแล้วล็อกไม่ติด อันตราย พื้นที่แห่งความอันตราย อ่านั่นตัวตัวใหญ่ตัวนึงโอเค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  แต่ว่าตัวประมาณนี้น่าจะไม่ได้ขนนะ งัดตัวเล็กก่อนละกัน งัดตัวเล็กก่อนงัดก่อนงัดก่อนเพื่อนไปก็งัดตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่เหรอ โอ้มันเห็นแล้ววะ แปะ เอาเอาเอาแปะ มาสิ ไหนเล่าไอ้หนีเหรอ หนีเหรอเพื่อน ฆ่ามันฆ่ามัน เออยิงซ้ำ ลุยลุยลุยโอ้ยมันมีพวกมันมีพวก เดี๋ยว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  ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอเคโอเค เพื่อนเราเอาตายโอ้โต ไม่นะ <laughs> ไม่ ไม่ไม่ มันต้องไม่ใช่แบบนี้ วิวิ วิวิอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยตัวแดงนี่หว่า ไปแล้วไม่เออ ไม่ไม่ ไม่ ทำอะไรได้บ้างวันเนี้ยกู <laughs> สภาพกูน่าจะทำอะไรไม่ค่อยได้งานใหญ่แล้วนิ่งเริ่มเป็นงานงานใหญ่แล้วไม่ใหญ่ธรรมดานี่งานงอกมาหลายงาน <laughs> โอ้โหแล้วไงดูเนี่ย เอ้ยโหแล้วคู่หูเราแม่งสู้ยิบตาโหเอายากด้วยว่ะ รูทของไงหมดไปเนี่ย เฮ้ยวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ รูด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  รูดเลยรูดรูดเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ โอ้มึงเร็วได้แค่นี้เองเหรอเพื่อน โอเคโอเคโอเค ต้องปฏิบัติกับพวกเขาด้วยความยำเกรง เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะทีเล็กปะ ตัวอะไรอ่ะโหเดี๋ยวนะตรงนู้นนั่นไงสามตัว ไอ้เหี้ยสามตัวอยู่นู้น โอ้โหลำบากอะลำบากละโอ้โหลำ <laughs> จะมาหาคนเนาะอ๋อ ลำบากลำบน ต้องทนกันไป ยังไงก็ต้องปิดฉากภายในสอง สองครั้งให้ตายอ่ะต่อหนึ่งตัว ถ้าการต่อสู้ยืดเยื้อนะครับ โอกาสตายของเรามีสูงมากครับผมยิงมันยิงมันให้ ลากมันมาตรงแนวรบเรา โอเคไปใกล้นิดนึง แหมเราก็ไม่ใช่ นักแม่นธนูซะด้วยสิ โอเค ทีละตัวทีละตัวโอ้โหเชี่ยตัวนี้ไม่ควรไม่ควรไปยุ่ง ไม่ควรไปยุ่งอย่างแรง อีตัวนี้มันฆ่าผม เดี๋ยวเอานี่ก่อน เออโดน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง โอเคโอเคโอเค นัดล้างตาครับศึกล้างตา โอ้ยอย่าให้ตัวใหญ่เห็นเชียว โอ้เหมือนจะเห็นแล้วด้วยเฮ้ยแต่มันติดมันติด มันติดอยู่มันติดอยู่อ่ะติดก็เสร็จเรา ยิงฟรีเลยครับผม แล้วเอ้ยเพลงตื่นเต้นก็ไม่กลัว งัดเข้าหัวเดียว งัดเข้าหัว งัดเข้าหัว งัดเข้าไปที่หัว ธนูมีเป็นร้อยดอก กดให้หมดเฮ้ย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 ชิบหายละเฮ้ยตัวเล็กวิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งก่อนเพื่อนวิ่ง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  ชี้แต่วะ โอเคโอเคมันบื้อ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 ชิบหายไม่บื้อว่ะ อุ้ยต้องหนีต้องหนีต้องหนี วิ่ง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  วิ่งไอ้เหี้ยวิ่งให้เร็วกว่านี้ วิ่ง ไม่ โดด กระโดด กระโดดเออเอือโอ้ยเอ้ยตกลงมาเออเหี้ยกระดูกหัก <laughs> ศึกนี้ยังไงมันก็ต้องมีผู้ชนะและผู้แพ้เว้ยซึ่งเราแพ้มาสองตาแล้ว งั้นนัดล้างตา ล้างเรื่อยๆ <laughs> ล้างจนกว่าน้ำจะหมด บอกได้คำเดียวว่าผมนี่ไม่เคยย่อท้อสิ่งที่เรียกว่าอันตรายก็ต้องดับเครื่องชน โอเคโอเคมันไปตีกับตรงนู้นอยู่ เอาเชียเอ้ย มันไม่ได้ตีกับตัวแรปเตอร์นี่หว่า ซุ่มก่อนครับซุ่มก่อนครับ ได้ครับได้ครับ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่สู้กันเองโอเคโอเคโอเครีบรูดรีบรูดรีบรูด เออตายอ่ะ <laughs> มีมีมีลูกพี่ช่วยเราไว้นะฮะนายช่างกล้านะนายช่างกล้าเกินไปแล้วไปไปครับไปครับต่อต่อต่ออุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ ตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางเอาหนังมันเอาหนังมัน ศึกนี้ยังไม่จบครับผม ศึกนี้จบยากได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเสียงบางอย่างที่อันตราย <laughs> ไอตัวที่เรายิงตัวนั้นมันไปไหนแล้ววะโอ้โหไอตัวนั้นไล่กัดไปเรื่อยเลยวะ เฮ้ยแต่ถ้ามันโดนลุมงี้เราฆ่ามันได้นี่ก็ถือว่าโอเคนะต้องเอาให้ได้ครับต้องเล่นปลาใหญ่ครับผม เอาของใหญ่เต่ากำลังแทงให้อยู่ครับผม เราต้องใช้ โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ครับ หาที่สูงขึ้นครับผมโอ้ไม่ไม่ทันแล้วโอ้เฮียเต่าตายไปแล้ว <laughs> ต้องล็อกขาได้อย่างเดียวครับถ้าล็อกขาได้ เราก็จะเป็นฝ่ายชนะครับผม
Run.
ใจเย็นกูยังไม่พร้อม อยู่ไหน ใจเย็นกูยังไม่พร้อม <laughs> กูยังไม่พร้อม โอ้โหเฝ้าศพด้วยโอ้โหจิกใหญ่เลยอะ <laughs> จิกเป็นไก่เลยเพื่อนมามากลับมาอีกครั้งกลับมาอีกครั้ง โอเคโอเคเรากลับมาอีกครั้ง ไม่ไม่ไม่ควรไปยุ่งไม่ควรไปยุ่ง <laughs> อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเฮ้ยอย่างนี้ถ้าเราลากไอ้แรปเตอร์ตัวแดงมาได้มันก็ได้ป่ะวะแต่ประเด็นสำคัญคือเราจะวิ่งไม่ทันเนี่ยเด เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่ทำลายสิ่งปลูกสร้างนี้เราเราสร้างป้อมก็ได้นะ ศึกนี้ยืดเยื้อนะฮะ เพราะนั้น เราจะต้องรอบคอบครับผม เออ เออ ใช่ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ลุยลุยลุย เอาใครก่อนเอาใครก่อนเอามึงนี่แหละ ยิงจากระยะไกลโอ้โหไม่ได้แม่นเลย เออมันมันเต่าแทงให้อยู่ ยิงฟรีไปก่อนหนึ่งดอก ดอกที่สองฟรีต่อ แทงไว้เพื่อน แทงไว้ สู้ไว้ อึดไว้ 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 มาแล้ว เต่าบอกไม่ไหวแล้วหลอยต่อ ได้ได้ได้เฮ้ยมันแทงให้อยู่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลย เออ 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 เฮ้ยเต่ามันเคี้ยวยากไอ้น้องกระดองมันแข็ง กระดองมันกระดองมันแข็งไอ้น้องผมกลัวอย่างเดียวคือแบบยิงมาทั้งหมดนี่คือติดเต่าหมดเลย ยิงเฮ้ยถ้าเราทำป้อมอย่างนี้เราก็ไล่ตัวเล็บยาวได้เนี่ยทำเป็นเล่นไป เรียบร้อยครับผมโอ้โห และนี่ก็คือความเก่งกาจ ของ BluesCat นี่ไง level up อ่ะอย่า up เลยดิวะนายคิดจะมาเล่นกับเราอ่ะนายนายพลาดไปเยอะเลยนะฉันบอกให้เอาละครับภารกิจต่อไปนี้เราทำฐานป้อมปราการแบบเขาเรียกว่าแบบง่ายเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ฐานป้อมปราการนี้เป็นตัว โจมตีนะครับไอตัวเล็บยาวนั่นเองนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าไอตัวเล็บยาวเจอกันแน่นอนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับ BluesCat Channel ใน Ark Survivor แล้วเจอกันครับผมบาย